ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอกับผมภัสกรเสงล้ำนะฮะขอบคุณแฟนๆรายการนะฮะที่โทรเข้ามายังรายการของเราอย่างมากมายเลยทีเดียวตั้งแต่ต้นปีมานะฮะได้รับคำอวยพรจากท่านดร.วิเชียรรัตนพีรพงศ์แล้วก็สอบถามในเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานอกจากผลิตภัณฑ์สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยนะฮะกันแล้วยังมีในเรื่องของทูกรีนโซนแล้วก็ปุ๋ยผงชนิดละลายเร็วนะฮะของเราได้ด้วยนะครับโอ้โหสอบถามกันอย่างมากมายเลยสำหรับในวันนี้คุณผู้ชมหลายท่านนะฮะที่ยังค้างคาใจอยู่อย่าลืมนะครับเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอคุณผู้ชมตลอดเวลานั่นก็คือสอบถามได้เลยไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือสรรพคุณผลิตภัณฑ์ต่างๆของพลัดร้อยนะฮะเป็นอย่างไรกันก็สอบถามกันได้เลยหรือนะฮะจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ก็ได้สำหรับตรงจุดไหนที่ยังไม่มีร้านค้าตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของพลัดร้อยของเรานะฮะวันนี้ครับท่านผู้ชมครับสบายๆกันนะฮะเดี๋ยวผมจะเบรกแรกนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่ ตำบลตลุกกระเทียมอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกครับไปดูงานบรรยากาศนะครับการจัดงานครบรอบ 5 ปีร้านโม่งเจนการเกษตรนะฮะซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์พลัดร้อยแล้วก็ปุ๋ยผงของเราแล้วก็ทูกรีนโซนของเราด้วยนะครับที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเฮียโม่งแล้วก็เจ๊เจนของเรานะฮะจัดงานครบรอบ 5 ปีอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวโต๊ะจีนกว่า 350 โต๊ะแล้ววันนั้นนะครับผมมีการแจกผลิตภัณฑ์นะฮะทูกรีนโซนด้วยนะถึง 1,320 ขวดโอ้โหแล้วก็ยังมีรางวัลแจกรถจักรยานยนต์แล้วก็สร้อยคอทองคำอีกมากมายเลยทีเดียวเดี๋ยวงานบรรยากาศแบบนี้นะฮะถ้าหากว่าร้านค้าไหนจัดเดี๋ยวผมจะไปลงมือด้วยตัวเองเลยทีเดียวนะฮะ แต่ก่อนอื่นนั้นนะฮะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่พิษณุโลกกันเลยไปดูบรรยากาศภายในงานกันครับว่าจะสวยงามแล้วก็จะสนุกสนานขนาดไหนครับ
สำหรับกติกาการเข้างานนะคะ ค่ะไปเข้างานค่ะยินดีต้อนรับนะคะ กรุณายืนเรียงแถวก่อนนะคะ ไม่มีใครมาช่วยเยียวยา
ค่ะมอเตอร์ไซค์นะคะสกู๊ปไอ
มุมนี้เลยนะฮะรางวัลที่หนึ่งก็คือรถจักรยานยนต์นะฮะมอเตอร์ไซค์นะครับ1คันเลยโอ้โหท่านไหนจองบ้างครับขอมือนิดนึงจองมอเตอร์ไซค์บ้างวันนี้ โอ้โห ทุกคนเลย
ตัวจริงเสียงจริงค่ะของร้านมุ่งเจนการเกษตรค่ะ
โดยส่วนตัวก็รู้จัก แล้วก็มีความมักคุ้นกัน มีความเคารพนับถือกันนะฮะ ต้องเรียนตรงๆว่า ผมไม่คาดคิดว่าจะมี พี่น้องเกษตรกร ให้ความสนใจมาร่วมงานกันมากมาย คือคิดไม่ถึงจริงๆนะฮะอย่างที่ คุณโม่งนะฮะแล้วก็หลายท่าน ที่ขึ้นมานะฮะมาพูดว่า เห็นภาพนี้แล้วก็รู้สึกตื้นตันซาบซึ้ง
นะฮะเป็นกระเช้าของขวัญนะครับที่มอบให้กิจการรุ่งเรืองครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ดังๆค่ะ
โอ้โหปีหน้าเจอใหม่นะฮะปีหน้าเจอกันใหม่ 2 1 0
ก็ดูว่า เปิดไฟ
เสียดายจริงๆฮะ
ท่านต่อไปนะคะ
ครับ โอ้โหนะครับ ผู้โชคดีอยู่ตำบลศรีพิลมหรือเปล่าฮะใช่ไหม โอ้โหฝั่งนี้หนักมากเลยอะ <laughs> ผู้โชคดีนะฮะหวังว่าคงจะไม่เหนียวอีกแล้วนะฮะ นางเบญจมาศ เจมเทศครับผม เอมเทศนะฮะเอมเทศ
อยู่ไหมคะคุณเบญจมาศค่ะ
อยู่ไหมฮะ ชัดเจนไหมฮะ
นางเบญจมาศเอมเทศ
โอเคถูกต้อง
64 หมู่ 5 ตำบลศรีพิรมอำเภอพรหมพิราม
สูงไม่สูงแล้วฮะไม่สูงแล้วอันนี้ก้มลงจับได้เลยนะฮะ
อ่ะ อี
เฮียครับช่วยจับเงินให้ผมหน่อยนะฮะมอบเงินสดๆเลยนะครับ
กรางวัลหนึ่ง
เดี๋ยวให้ลูกชาย
ให้ลูกชายนี่แหละจับ
นะครับ มาแล้วครับมาแล้วนะฮะเจ๊นะครับฝากเงินไว้นิดนึงโอ้โหร่วงละ
เตรียมกระเป๋าดีๆนะคะกระเป๋าสตางค์อ่ะเตรียมดีๆนะคะ
เงินสดๆนะฮะ 5,000 บาทไม่มีการหักภาษี <laughs> อยู่ตำบลพญาแมนครับ
อีกแล้ว
คนที่มีอักษรชื่อที่มีคำว่าปอปาครับ
อยู่ทุกที่
อยู่ไหม คุณปานทองมะลิลาครับ ซื้อพลัดร้อยไปวันนั้นนะฮะ โอ้โหนะครับ จากผลิตภัณฑ์สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อย เอาละลูกชายจับเลยครับนี่มาแล้วครับ ตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยอุตรดิตถ์ครับ โอ้คนนี้นี่รู้สึกจะลุยเยอะนะฮะ คุณ ผจญรู้ธรรมครับอะไรนะฮะไม่มีการหักภาษี <laughs> ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย ครับ สร้อยคอทองคำหนัก1 สลึงฮะมูลค่า 5,000 บาทเช่นเดียวกัน ยัง <laughs> อยู่ตำบลบ้านโคนครับ
เดี๋ยวเราจะแกะ
ได้รับทองคำนะฮะ แกะให้ดูหน่อยสิเส้นประมาณไหน โอ้โห
เดี๋ยวจะหาว่าเราหลอกลวงไง
ใช่ไหม
อ่ะ
<laughs> ผู้โชคดีนะฮะอ่านเลยนะ คุณมนัสเกิดบำรุงครับ มนัสเกิดบำรุงทีวีหน่อยนะครับ
อ่ะเฮียโชว์เลยค่ะ
นี่นะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยผู้โชคดี
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาในงานนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกัน ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับยิ่งใหญ่กว่าเดิมขอ confirm เพราะว่าให้ผมได้มีโอกาสแก้ตัวอีกสักครั้งนึงในเรื่องความไม่พร้อมเพราะเป็นครั้งแรกเนาะต้องขอทานโทษ ทุกคน แล้วก็ขอบคุณ ตัวแทนจำหน่ายทุกร้านค้าไม่ว่าจะเป็นโซนทางอุตรดิตถ์สุโขทัยเนาะพิษณุโลกเราเอง ดีใจครับที่มาพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกร้านเนาะ
เอาละฮะเดี๋ยวช่วงนี้เป็นรางวัลพิเศษผมขนมา1คันรถเลยนะโฟลไลท์ช่วยส่องไปที่อีซูสีขาวหน่อยครับ คันนั้นนะฮะอีซูสีขาวครับตรงไฟนะครับ อีซูสีขาวนะฮะ รางวัลอยู่ในนั้นเยอะเลยนะ1คันรถทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ทุกท่านเลยกรุณาก้มลงที่ใต้เก้าอี้ของท่านครับมีรางวัลอยู่ใต้เก้าอี้ครับมีรางวัลอยู่ใต้เก้าอี้ทุก
ลอง ก้มเลยค่ะก้มสังเกตดูเลยค่ะท่านที่อยู่นะคะ
สังเกตดูด้วยนะฮะ เอาละก้มกันใหญ่เลยทีนี้
ห รือโต๊ะข้างๆเก้าอี้ข้างๆเขากลับไปแล้วดูของเขาเลยค่ะเป็นของเราละ
ดูทุกโต๊ะเลยนะฮะ
เป็นของเราละทีเนี้ย
แล้ว เมื่อได้แล้วนะครับให้ไปรับของรางวัลที่ท้ายรถได้เลยนะฮะ True Green Zone มอบให้ 1,320 ขวดครับ
เนี่ย รู้สึกว่าแบบรางวัลมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่สนกันละ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆรางวัลมอเตอร์ไซค์จะไม่เอาใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แจก 1,320 ขวดครับ แน่ๆเลย 1,300 กว่าคนวันนี้ได้รับแน่นอนเพราะว่าวันนี้ 3,000 คนได้รับไปครึ่งหนึ่งเลย
โอ้
นะฮะ
ทำไมผู้โชคดีเยอะอย่างเงี้ย
โอ้โห
พัดร้อยเขาแจกอะไรเนี่ย
พัดร้อยฮะแจกหนักครับเป็นลำรถเลย นะครับผลิตภัณฑ์ทูกรีนโซนนะเป็นสารอินทรีย์หยุดวัชพืชนะครับ
เยอะ
พกพระมาเอาพระยกมือใส่มือไว้ โอ้โหหลายตำบลเหลือเกินนะมอเตอร์ไซค์คันนี้ตกลงจะไปอยู่ตำบลไหนเนี่ย
ข้างล่างบอกว่าอยู่พญาแมน
ตำบลพญาแมน พูดเล่นพูดเล่น
กองเชียร์บอกมา
ตำบลบ้านโคน ไม่ใช่พูดเฉยๆ ตำบล ท่ามะเฟืองครับ
โอ้โห
คุณน้ำฝนอินยังครับ
อยู่ไหมคะ
คุณน้ำฝนอินยัง
คุณน้ำฝนค่ะคุณน้ำฝน
12/1 หมู่ 8ท่ามะเฟืองครับ
แป๊บหนึ่งค่ะ
เหนื่อย โอ้โห
ตั้งสติแป๊บหนึ่งดีใจค่ะดีใจ โอ้ป้าโอ้
ดีใจไหมครับดีใจไหม
ชื่อน้ำฝนอินยังค่ะ
ครับอยู่ที่
หมู่8
หมู่ 8
บ้านล็อก17
บ้านล็อก 17ตำบล
ท่ามะเฟือง
ท่ามะเฟืองจังหวัด
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ใช่ไหมฮะ5 ปีสิขออภัยฮะโอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับขอบคุณนะฮะขอบคุณจากใจเลย
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณเฮียขอบคุณเจทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ไรไม่รู้เสีย
จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีใจยิ้มกับคนแก่ผู้แก่ผู้สโต เพื่อนน้อยขอเสียงหน่อยแล้ว นึกไปแล้วมันก็ทำ
ไอ้บางคนทำไมต้องใส่หมวก ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน
ลูกค้าเยอะมากเลย เหนื่อยมาก
น่ารักทุกสไตล์ว่า
แต่ฉันตายแล้วไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แต่ไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้วจีบกันตามสบายมันรักกันมันก็ยังไม่เจอแต่จะยังร่าเริงหาทางกลับไม่ได้ ตอนนี้ฉันเหมือนเด็กที่เปิดไฟว่าไม่มีคู่ใจให้เรียกมาจับจอง จากตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน จ้องจะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่องชั่วโมงนี้แบบหนาวนี่เลยคือเวลาทองไม่ต้องดำดำมองมองมองกาทองแบบใสๆเอาจีบได้แต่ฉันตาย
ได้แล้ว
ก็ไปสบาย
เอาไปให้ไปใส่นา
ใจ เอาจีบได้แต่ไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้ว